รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ บริษัท K-Farm Coffee จำกัด ภูมิใจเสนอ K-Farm Market ต้นน้ำที่มีคุณภาพ กระบวนการผลิตที่มีประสิทธิภาพ จะนำไปสู่ปลายน้ำที่มีคุณค่า สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการ K-Farm Market ที่รักและเคารพทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยทุกวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ บ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงโดยประมาณททบ ห้า กฎหมายเลขห้า พบกับผมดรสุประชัยศรีล่า วันนี้ K-Farm Market ออกนอกวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี พาไปชมการทำธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับภาคเกษตรที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง และจะเป็นตัวอย่างให้กับนักธุรกิจรุ่นใหม่ต่อไปในอนาคต ธุรกิจที่ว่านี้เริ่มต้นจากร้านที่ชื่อว่าชาวไทยภูเขา ที่จังหวัดเชียงใหม่ทำธุรกิจช่วยเหลือเกษตรกร ชาวไทยภูเขาเป็นการเฉพาะกว่า สี่สิบแปด ปี วันนี้พัฒนามาสู่อาณาจักร Hillkoff ซึ่งเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่ช่วยเหลือเกษตรกร และทำธุรกิจควบคู่กันไป เรื่องราวของอาณาจักร Hillkoff จะเป็นอย่างไร เชิญรับชมครับ
นฤมลทักษอุดมนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท Hillkoff เชียงใหม่จำกัดค่ะจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจกาแฟนะคะในวันที่ภาคเหนือของเราเนี่ยบอกว่ากาแฟเนี่ยมันจะเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่มาทดแทนเรื่องของพืชเสพติดบนดอยได้เนี่ยทางคุณพ่อของปุ่นก็ได้เข้าไปร่วมโครงการในเรื่องของการส่งเสริมปลูกและเราก็เป็นบริษัทกาแฟแห่งแรกในภาคเหนือที่รับซื้อเมล็ดกาแฟสดจากเกษตรกรมาแปรรูปค่ะจากร้านชาวไทยภูเขาก็แปรรูปกาแฟเป็นเมล็ดกาแฟกะลากาแฟสารแล้วก็ส่งให้กับโรงคั่วทั่วประเทศนะคะลงไปถึงโรงงานที่แปรรูปกาแฟผงสำเร็จรูปด้วยนะคะใช้ระยะเวลาประมาณสามสิบกว่าปีพอมาถึงยุคของปุ่นนี่ก็คือว่าเรามาพัฒนาธุรกิจกลางน้ำค่ะเพื่อสร้างตลาดผู้บริโภคเนื่องจากว่าในอดีตเนี่ยไม่มีคนกินกาแฟสดเลยแล้วก็คนรู้จักกาแฟน้อยมากนะคะเราก็มีร้าน One Stop Service Shop ที่ชื่อว่า Hillkoff นะคะเพื่อที่จะปลักกับเกษตรต้นน้ำแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นแบรนด์ Hillkoff ค่ะจุดเด่นของกาแฟก็คือเราเป็นผู้ผลิตตั้งแต่ต้นน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการควบคุมคุณภาพของเราเราทำเรื่องต้นน้ำมาโดยตลอดนะคะเรารู้จักแหล่งกาแฟ ดีๆของประเทศไทย รวมไปถึงเราทำงานกับเกษตรกรอย่างเข้มข้น เราก็จะเป็นโรงงานที่มีคุณภาพของวัตถุดิบที่สม่ำเสมอให้กับลูกค้านะคะขณะเดียวกันเนี่ยเราทำเรื่องของการวิจัยพัฒนานั้นเราก็มีผลิตภัณฑ์ที่เป็น derivative coffee ออกมาหลากหลายประเภทมากนะคะเรามั่นใจว่าในกระบวนการของการพัฒนาทั้งเรื่องของนวัตกรรม แล้วก็เรื่องของคุณภาพที่ได้รับมาตรฐานนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยอาหารสูงสุด ปัจจุบันโรงงานเราทำ ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน นะคะทำเรื่องของเอ่อกระบวนการ เอช เอ ซี ซี พี นะคะ แล้วก็เรื่องของการรับรองคุณภาพมาตรฐาน เรามี Q Grader ในการรับรองเรื่องของ Sensory Test กาแฟของเราด้วย อันนี้คือสิ่งที่เราพยายามและพัฒนามาโดยตลอดนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยอันนึงที่เราคิดว่าเรามุ่งมั่นมาเกิน เก้า ปีแล้ว ก็คือเรื่องของ Carbon Reduction Emission นะคะ เราก็เป็นโรงงานที่ได้รับฉลากลดโลกร้อนสีทองค่ะ ในความทันสมัยตรงนั้นแน่นอนค่ะว่าเราอาจจะพัฒนามาจากเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือนะคะที่มาจากต่างประเทศนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มุ่งมั่นที่จะพัฒนาเทคโนโลยีภายในประเทศของเราเองนะคะปุณยกตัวอย่างอันนึงอย่างเช่นว่าเมล็ดกาแฟเนี่ยในการเก็บเอาไว้ใน storage ขนาดใหญ่เนี่ยจะต้องใช้พวกฟอสฟีนในการป้องกันพวกไข่มอดหรือแมลงในโรงเก็บ แต่ที่นี่เราใช้ระบบ anoxic system นะคะ คือเราไม่ใช้เคมีใดๆเลยนะคะ เราใช้ระบบการ modify สภาพบรรยากาศในในห้องถุงเก็บนะคะ เพื่อให้กาแฟนั้นไม่มีออกซิเจน แล้วก็สามารถเก็บรักษาเรื่องของความหอมกับคุณลักษณะของเม็ดได้นานค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราส่งมอบให้กับลูกค้าเนี่ยเราให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัย
เงื่อนไขสำคัญที่ทำให้อาณาจักร Hillkoff ประสบความสำเร็จ คือการต่อยอดจากรุ่นคุณพ่อสู่รุ่นลูก เท่านั้นยังไม่พอคุณนฤมลยังมาสานต่อ โดยทำให้ที่ดินผืนนี้ที่ผมยืนอยู่เป็นที่บ่มเพาะองค์ความรู้ให้กับเกษตรกร เรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างอาณาจักร Hillkoff กับพี่น้องเกษตรกร จึงเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง เรามาดูว่า Hillkoff กับเกษตรกรสัมพันธ์กันอย่างไร เชิญรับชมในช่วง K-Farm Product แต่ก่อนที่จะถึงเนื้อหาสาระเหล่านั้น พบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ ที่สุดของกาแฟดี กาแฟอร่อยจากทั่วโลกมารวมกันที่นี่ ที่ร้านกาแฟสุดชิค K-Farm Coffee กูรูกาแฟเมืองไทย รสชาติกาแฟของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
Every day is a good day. Think about coffee. K-Farm Coffee.
K-Farm Market
ซอฟฟี่เจนเทิลไฮโดรโซลนวัตกรรมลดการสะสมของเชื้อไวรัส แบคทีเรีย โปรโตซัว และเชื้อราบนพื้นผิว เป็นสารแอลกอฮอล์ฟรี และมีผลงานวิจัยรองรับว่าสารไฮโดรโซล บี เค ซี เป็นสารไม่ติดไฟ ไม่มีสารตกค้าง และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีความอ่อนโยนกับทุกสภาพผิว Soffy Gentle Hydrosol ง่ายๆ ที่บ้านคุณ
K-Farm Market ผมขออนุญาตกราบเรียน ในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวม่วงสามสิบเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี ที่ได้รับประโยชน์อย่างยิ่งจากโครงการพลิกฟื้นอ่างเก็บน้ำหนองช้างใหญ่แห่งนี้ ท่านที่เคารพครับ เมื่อหนึ่งปีแปดเดือนกับสองวันที่ผ่านมา ณพื้นที่ตรงนี้ท่านดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมท่านอธิบดีกรมชลประทาน ที่ผมได้กราบเรียนชื่อท่านไปเมื่อสักครู่ ได้มาเปิดโครงการเนรมิตอ่างเก็บน้ำหนองช้างใหญ่แห่งนี้ ให้สร้างคุณูปการให้กับพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีคำขวัญที่ใช้ใช้คำว่าแก้ท่วม แก้แล้ง เป็นแหล่งสร้างเสริมสุขภาพ และที่สำคัญ นับจากนี้ไปพื้นที่แห่งนี้จะเป็นแหล่งสร้างเสริมสุขภาพ ไม่เฉพาะชาวอุบลราชธานี แต่จะเป็นของคนไทยทั้งประเทศ แบบที่ท่านดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อนกรุณาดูด้วยตนเอง รอบอ่างจะมีระยะทางปั่นจักรยานและถนนลาดยางโดยรอบประมาณ สิบหก กิโลเมตร นั่นแปลว่าเราสามารถใช้พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่จัดการแข่งขันกีฬา จัดกิจกรรมเพื่อสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการปั่นจักรยานได้อย่างแน่นอน ถ้าพื้นที่แห่งนี้แล้วเสร็จ นั่นเท่ากับว่าถ้าใครเป็นนักกีฬา ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาทางน้ำนักกีฬาปั่นจักรยาน นักวิ่ง ถ้าไม่ผ่านสนามหนองช้างใหญ่ แปลว่าคุณยังไม่ใช่นักกีฬามือหนึ่งของประเทศ ที่นี่ในอนาคตต้องเป็นศูนย์รวมกีฬาทั้งทางน้ำและทางบกของพี่น้องชาวอุบลราชธานีครับ พี่น้องม่วงสามสิบครับ บังเอิญว่าผมชื่อผมนามสกุลผมกับท่านเฉลิมชัยคล้องกันพอดี ผมดอกเตอร์สุภชัย ท่านรัฐมนตรีดอกเตอร์เฉลิมชัย ผมศรีลาเพิ่นศรีอ่อนครับ ร่วมกันก็เลยเป็นสองพลังที่ให้โครงการนี้สำเร็จ ขอบพระคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ กาแฟไม่ใช่แค่เมล็ดดำๆหรือน้ำดำๆที่เราคุ้นเคยเท่านั้น กาแฟมีคุณค่ามากยิ่งกว่านั้น Hillkoff แปลงกาแฟให้เป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ เป็นไซเดอร์ เป็นเวชสำอาง เป็นพลังงาน กระบวนการเหล่านี้คือกระบวนการเพิ่มมูลค่ากาแฟ เรื่องราวของการแปรรูปกาแฟจึงเป็นหัวใจที่ K-Farm Market อยากพาท่านผู้ชมชมสาระดีๆเหล่านี้ อย่าช้าเลยครับ มาชมกันเลย
หลักๆนะคะผลิตภัณฑ์ของ Hillkoff นะคะเป็นเมล็ดกาแฟคั่วค่ะนั่นคือ core business ของเราค่ะเมล็ดกาแฟคั่วของเราก็จะแบ่งออกเป็น Hillkoff Brand ซึ่งเป็น Arabica ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็กลุ่ม Specialty Coffee นะคะเอ่อเราจะมีกลุ่มที่เป็นกาแฟ blend ชื่อว่า Latika นะคะกาแฟที่เป็นเมล็ดขนาดใหญ่ lowland เราก็จะเรียกว่ากลุ่มตาค้างนะคะแล้วก็มีกลุ่มกาแฟโบราณชื่อว่าลุงเป๋อค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมล็ดกาแฟที่มีในหลายๆเกรด bean เนี่ยเราก็จะมีในหลายๆแบรนด์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเอ่อเราเองก็ใช้กาแฟโรบัสต้าจากภาคใต้ด้วยค่ะในเมล็ดกาแฟที่เรารับมาเราทำอะไรต่อบ้างนะคะเรารับกาแฟเมล็ดเชอร์รี่จากเกษตรกรนะคะเราแปรรูปเชอร์รี่เนี่ยด้วยกระบวนการ process ในโรงงานซึ่งปัจจุบันเนี่ยโรงงานพัฒนา process นะคะหรือกระบวนการแปรรูปเมล็ดกาแฟเนี่ยออกมาหลายกระบวนการมากนะคะประมาณแปดกระบวนการนะคะแต่ว่าหลักๆสามกระบวนการหลักที่เราทำก็จะมี wet process honey process แล้วก็ dry process ค่ะนอกจากนั้นก็จะมีพวก micro lot ต่างๆที่เราจะเลือกเมล็ดกาแฟที่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกที่มี Brix สูงๆน้ำตาลสูงๆเนี่ยแปรรูปอย่างเช่น wine process anaerobic process นะคะซึ่ง Hillkoff เนี่ยเรามี lab เชื้อของเราเองซึ่งเราสามารถ เลือกนะคะ isolate เชื้อหรือ culture ที่เหมาะกับการหมักเหล่านั้นแล้วก็สามารถสร้างรสชาติที่เป็นพิเศษให้กับกาแฟได้กาแฟที่แปรรูปออกมาจะออกมาเป็นรูปของเมล็ดกาแฟสารนะคะซึ่งเราส่งขายให้กับโรงคั่วกาแฟทั่วประเทศนอกจากนั้นเนี่ยเราก็นำเมล็ดกาแฟเนี่ยมาคั่วภายใต้แบรนด์ของเราเองนั้นก็จะมี product ที่เป็นกาแฟคั่วด้วยขั้นตอนกลางน้ำนะคะ ในร้านค้าของ Hillkoff นะคะที่เป็น One Stop Service Solution นะคะเราก็ จะมีการให้บริการนะคะไม่ว่าจะเป็นการสอนชงกาแฟโดยเฉพาะการเปิดร้านกาแฟหลักสูตรการเปิดร้านกาแฟ นะคะการสกัดเอสเปรสโซ่การทำลาเต้อาร์ตการทำพวก slow bar cold brew ต่างๆนะคะแล้วเราก็มีในเรื่องของการสอนคือนอกเหนือจากเรื่องพวกนี้เรายังมีสอนสมูทตี้ไอศครีมเราช่วยลูกค้าในเรื่องของการพัฒนาพวก signature beverage นะคะแล้วก็การออกแบบตามวัตถุดิบที่ลูกค้าเลือกมาอย่างยกตัวอย่างลูกค้ามีนมแพะต้องการเอามาทำกาแฟเอสเปรสโซ่ นะคะควรจะออกแบบดีไซน์ยังไงการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์บนบาร์บนโต๊ะนะคะที่เหมาะสมกับการให้บริการนะคะนอกจากนั้นเราก็ยังมีพวกแอปพลิเคชันที่เป็นระบบ โพส System ที่ใช้ในเรื่องของการควบคุมการให้บริการหน้าร้านนะคะให้กับลูกค้านะคะนอกเหนือจากนั้นแน่นอนค่ะเราจำหน่ายพวกอุปกรณ์กาแฟเครื่องชงกาแฟเครื่องบดตู้เย็นทุกอย่างที่ใช้ในเอสเปรสโซ่บาร์ทั้งหมดเลยค่ะส่วนของบริการหลังการขายนะคะเราก็จะมีช่างที่ให้บริการนะคะอยู่เห็นอยู่เชียงใหม่อย่างนี้แต่สามารถให้บริการทั่วประเทศได้นะคะก็รับโปรเจกต์ในเรื่องของการเปิดร้านกาแฟสำหรับเชนกาแฟต่างๆค่ะนอกจากนี้นะคะที่โรงงานแห่งนี้นะคะบริษัทก็จะมีงานวิจัยพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะคะเราพยายามเรียนรู้เกี่ยวกับทรัพยากรกาแฟทั้งหมดไม่ว่าจะสิ่งเหล่านั้นอาจจะถูกเรียกว่าขยะในอดีตนะคะแต่เราจะมองทุกอย่างเป็นเรื่องราวของทรัพยากรแล้วเราพยายามที่จะหาทาง ใช้ทรัพยากรที่เรามีนอกเหนือจากการไปพึ่งพาวัตถุดิบจากภายนอกเพื่อสร้างมูลค่าสูงสุดนั้นงานวิจัยเหล่านั้นเนี่ยถ้าเรามองว่ามันสามารถสร้างมูลค่าในเศรษฐกิจหมุนเวียนได้เนี่ยนะคะแล้วก็เหมาะสมนะคะในการต่อยอดบริษัทเองก็ไม่ลังเลที่จะผลักมันเข้าสู่ตลาดถึงแม้ว่าในกระบวนการที่จะให้การยอมรับตลาดยอมรับนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่ยากนะคะแต่สิ่งที่เรากำลังสร้างเนี่ยเรียกว่า model business นะคะก็ทำให้เราถูกมองว่าเราเป็นบริษัทที่ทำเรื่องของ Circular Eco Coffee อย่างสมบูรณ์แบบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะเราอยากให้ผู้บริโภคนั้นมีมุมมองที่เปลี่ยนไปกับกาแฟแล้วก็มีการยอมรับกาแฟในการใช้ประโยชน์ที่หลากหลายมากขึ้นเพิ่มมูลค่าให้กับมันแล้วก็ความยั่งยืนของเกษตรกรและก็ธุรกิจของเราค่ะ
ถ้าผมจะบอกว่า Hillkoff เป็นอาณาจักรกาแฟของประเทศไทยคงจะไม่เกินเลยนักเพราะที่นี่ทำอย่างครบวงจร ตั้งแต่การร่วมปลูกกับเกษตรกรมาแปลงเป็นเมล็ดกาแฟและโรงคั่วกาแฟถ้าคั่วแล้วสุดท้ายเราไปสู่ขั้นตอนการถึงมือผู้บริโภคคือการชิมกาแฟชงกาแฟอีกสักครู่ท่านจะได้ชมกระบวนการชงชิมให้ได้กาแฟอร่อยอร่อยเพราะจุดเริ่มต้นเรามีคุณภาพแล้วแต่ก่อนที่จะถึงตรงนั้นพบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ
เอส ไอ พี Biotech เอ ที เค ชนิดน้ำลาย ใช้งานง่ายไม่แสบจมูก วันนี้พร้อมแล้วทุกช่องทางจัดจำหน่าย
Air Queen Nano Fiber Filter Mask ผลิตภัณฑ์มาตรฐาน เอฟ ดี เอ ของสหรัฐอเมริกาเพื่อสุขภาพของคุณและสังคมของเรา ตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยโดย มิสเตอร์คิง โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า สอง ศูนย์ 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 หนึ่ง K-Farm Market
ไหนดูสิเป้าหมายที่แกว่าเด็ดน่ะ
ที่นี่เลยครับ มีแค่กล้องวงจรปิด ระบบสแกนใบหน้าสแกนลายนิ้วมือเครื่องเอ็กซเรย์ผ่านไปได้ทุกอย่างก็เป็นของเราแล้วครับลูกพี
ไอ้บ้านี่มันอุปกรณ์จาก
่
เอช ไอ พี ทั้งนั้นไป เปลี่ยนเป้าหมาย
ที่ไหนมี เอช ไอ พี ที่นั่นขโมยไม่กล้า ไม่เชื่อก็ลองดู ระบบรักษาความปลอดภัยต้อง เอช ไอ พี โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด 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 หรือคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท เอช ไอ พี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
K-Farm Market ผมอยู่กับยายขาวพิมพ์ผักครับเกษตรกรโน่นลั่งใหญ่มวงสามสิบอุบลราชธานีครับขยันขนาดแล้วจากหน้าปลูกข้าวโพดหลังหน้าครับไอ้ขาวปีนี้ปลูกข้าวโพดหลายปานไหน
สิบห้าไร่ครับ
ต้นทุนหลายปานไหน
ค่าค่าเม็ดข้าวโพดหนึ่งหมื่นบาทครับ
หนึ่งหมื่นเมล็ด
ครับค่า
ปุ๋ย
ค่าปุ๋ยหนึ่งหมื่นหกพันบาทครับ
ค่าไถ
ค่าไถหนึ่งหมื่นบาท
ย่ามเก็บเกี่ยวอีกหลายปานไหน
ก็หนึ่งหมื่นบาทครับ
หนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นบาทแล้วถ้าขายต่อกิโลแบบปีว่าหันปีว่าหันได้หลายปานไหน
กิโลหนึ่งแปดบาทครับ
กิโลหนึ่งแปดบาทสิบห้าไร่สิได้หลายปานไหน
ข้าวโพดย่างบ่ได้สิบสิบสี่ตันครับ
สิบสี่ตันสิบสี่ตันผมคืนไปไว้สิได้ไร่ไร่ไร่ละประมาณหมื่นหนึ่ง
ครับผม
ถ้าไร่ละประมาณหมื่นหนึ่งหักต้นทุนออกห้าพัน
ครับ
เหลือประมาณห้าพัน
ครับ
นี่คือความขยันของคนมวงสามสิบครับใหญ่ขาวพิมพ์ผักตัวอย่างปลูกกระโพดหลังหน้ากำไรไร่ละห้าพันบาทครับกาแฟเป็นผลิตผลทางการเกษตรที่หลากหลายเรื่องราวมากมายรสชาติกาแฟจากที่มาต่างกัน ให้รสชาติต่างกันพันธุ์ต่างกันรสชาติต่างกันคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มต่างกันรสชาติต่างกันกรรมวิธีในการชงต่างกันยังให้รสชาติที่แตกต่างกันไปด้วย K-Farm Market จะพาท่านผู้ชมมาชมกระบวนการในการชงซึ่งเป็นปลายน้ำของกาแฟอยากพาท่านผู้ชมไปพบกับคุณมู่ Product Champion ไปชมกระบวนการชงที่ให้รสชาติที่สุดของกาแฟกับ K-Farm Market เชิญรับชมครับ
สวัสดีค่ะ มู่ Product Champion ค่ะ วันนี้พาท่านผู้ชมมาที่ร้านกาแฟ Hillkoff ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนการชงกาแฟกันค่ะ แล้วก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆของที่นี่ค่ะ Hillkoff ร้านกาแฟ Hillkoff เดี๋ยวมาพูดคุยกับคุณปุ่นเจ้าของร้านกาแฟกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณปุ่น
สวัสดีค่ะคุณมู่
ค่ะ อยากให้คุณปุ่นพูดถึงแนวความคิดที่ได้มาเปิดร้านกาแฟแห่งนี้ค่ะ
ค่ะต้องต้องเรียนว่าเดี๋ยวจริงๆ Hillkoff เป็น Service Provider สำหรับร้านกาแฟเนาะแล้วก็เราทำวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่นอกเหนือไปจากกาแฟ ทีนี้ก็เราต้องการที่จะสื่อสารกับผู้บริโภค แล้วก็อยู่ใกล้กับผู้บริโภค ก็ตัดสินใจเปิดร้านกาแฟขึ้นมานะคะ ซึ่งร้านกาแฟแห่งนี้ก็จะมีเมล็ดกาแฟที่หลากหลายมาก นอกจากเมล็ดกาแฟตัวที่เป็น regular ของร้านแล้วเนี่ยเราก็ยังมีพวกแบบ specialty นะคะซึ่ง specialty ส่วนใหญ่จะเป็น micro lot เนาะแต่ละปีที่ออกมาเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแหล่งเปลี่ยนดอยไป แล้วก็มาจาก process พิเศษที่ Hillkoff ทำที่โรงงาน ลูกค้าที่เข้ามาที่เนี่ยค่ะ สามารถที่จะสั่งกาแฟแบบ regular เอสเปรสโซ่คาปูลาเต้ได้ แต่ถ้าเขาเกิดบอกว่า เฮ้ย พี่อยากทานกาแฟเอสเปรสโซ่ที่มาจาก Unplugged เอสเปรสโซ่อุปกรณ์กาแฟอย่างพวกร็อกพวกแฟร์พวกอะไรเงี้ยนะคะ อุปกรณ์พิเศษเหล่านี้เราก็มีพร้อมให้บริการทันที
คิดว่ากาแฟของที่นี่เนี่ย ต่างจากร้านกาแฟอื่นๆทั่วๆไปยังไงคะจุดเด่นของที่ร้านกาแฟของ Hillkoff อะค่ะ
มันเป็นเมล็ดกาแฟที่เราทำมาตั้งแต่ต้นนะคะ เราดูแลแล้วก็ควบคุมคุณภาพ เราไม่ไม่ไม่อาจหาญที่บอกว่าเราอร่อยที่สุด แต่เรามั่นใจว่าเราควบคุมคุณภาพได้สม่ำเสมอที่สุดนะคะ แล้วก็เราพร้อมที่จะให้บริการ นอกเหนือจากเรื่องของรสชาติที่แน่นอนแล้ว การบริการหลังการขายนะคะ ที่เราตามไปดูอย่างลูกค้าร้านกาแฟเราตามไปดูแลถึงร้านเลย ซื้อเครื่องจากเรานี่เราซ่อมเครื่องถึงบ้านเลยนะคะ ถึงร้านเลยนะคะนั้นเราดูแลแบบ commercial scale เพราะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าธุรกิจเราจะต้องหยุดชะงักหรือมีปัญหา ในเมื่อผู้ให้บริการอยู่ในพื้นที่ที่เป็น local area แล้วเนี่ยนะคะธุรกิจของเราก็พร้อมที่จะเติบโต แล้วก็อยากเห็นเชียงใหม่เป็นเมืองกาแฟจริงๆค่ะ มีครบทุกองค์ประกอบตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
คุณปุ่นคะขั้นตอนในการทำเอสเปรสโซ่เริ่มถ้ามู่อยากเป็นบาริสต้าต้องทำยังไงคะ
ค่ะปกติแล้วเครื่อง Espresso Machine เนี่ยคือเครื่องสกัดด่วนเนาะการสกัดด้วยเครื่องสกัดด่วนเนี่ยสิ่งที่จะสกัดได้อย่างมีประสิทธิภาพก็คือว่าเนื้อของกาแฟที่รอสกัดเนี่ยจะต้องมีความ compact แน่นมี density ที่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของเครื่องบดกาแฟค่ะ เครื่องบดกาแฟที่บดได้สม่ำเสมอ แรง tamp ที่ สม่ำเสมอ แล้วก็การสร้าง pod กาแฟที่รอสกัดที่มี density ที่เท่ากัน วันนี้เราเลือกเครื่องชงที่มีแรงสกัดที่ค่อนข้างสม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าการอัดของเขาเนี่ยมาด้วยแรงดันจากสปริง ซึ่งการยืดของสปริงจะเป็นไปตามจังหวะธรรมชาติของเขานะคะ แล้วก็การสกัดด้วยเครื่องตัวนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างจะใช้แรงอัดที่สูงมาก สิบห้า บาร์ ยืนยาวเลยนะคะ กาแฟที่คั่วเข้มๆมากเกินไปอาจจะไม่เหมาะกับเครื่องแบบนี้นะคะ กาแฟที่นี่จะคั่วอ่อนถึงกลางนะคะ แล้ววันนี้เราใช้กาแฟ blend ในสูตรของหอมไกลนะคะ เป็นกาแฟที่ blend มากกว่า สาม ซอสด้วยกัน วันนี้อยากจะให้คุณมู่ลองสกัดดู วันนี้เราใช้ด้ามอัดที่เรียกว่า single shot นะคะ ชงสำหรับ หนึ่ง แก้วเอสเปรสโซ่นะคะ ก็จังหวะของการสกัดเนี่ยมีผลมากเลยนะคะ คุณอยากให้คุณมู่โยกเขาลงมาค่ะ เป็นการเปิดวาล์วเพื่อให้น้ำเนี่ยวิ่งเข้ามาในกระบอกลูกสูบ แล้วก็วิ่งมารอสกัด หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะปล่อย ช่วงเวลาตรงนี้คุณอยากให้คุณมู่ดึงลงมาแล้วรอสักประมาณ ห้า วินาที หลังจากนั้นเนี่ยคุณมู่ค่อยๆปล่อยเขาไปตามจังหวะช้าๆปล่อยมือผ่อนไปตามแรงเลย
อ๋อค่ะ
นะคะจังหวะตรงนั้นเนี่ยเขาจะค่อยๆสกัดกาแฟที่มีเครม่าออกมาสายจะวิ่งไหลออกมาเป็นหางหนูสีน้ำตาลอมทองแล้วก็ค่อนข้างสม่ำเสมอถ้าได้ตามสเปคแบบนี้คุณมู่เสิร์ฟลูกค้าได้เลยค่ะ
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
ลองดูค่ะ สองมือเลยก็ได้นะคะ สวยไหมคะ
อ๋อสวยค่ะสวยค่ะ
ไหลออกมาเป็นหางหนูสีน้ำตาลเลยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืมอันนี้ยังไม่ทันได้ดื่มเลยกลิ่นมาแล้วค่ะอันนี้คั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มคะ
ค่ะ เป็นสูตร blend ระหว่างคั่วอ่อนกับคั่วกลางค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ เราจะรอจนกว่าคันโยกจะกลับไปสุดตำแหน่งนะคะน้ำที่ในกระบอกลูกสูบก็จะหยุดค่ะ
อ๋อเขาจะไปตามตำแหน่งอันนี้เอ่งค่ะคุณปุ่นคะถ้าเราเราไม่ใช้เครื่องเนี่ยเราดริปกาแฟกินเนี่ยรสชาติต่างไหมคะ
ใช ใช่ ต่างกันอย่างมากเลยค่ะการสกัดด้วยระบบ Brew Pour Over นะคะ
ค่ะ
กับการสกัดด้วยแรงดันอันนี้ใช้แรงดันอีกอันนึงไม่ใช้แรงดัน
ค่ะ
การละลายของน้ำตาลการหลุดออกมาของพวก solid ในกาแฟจะไม่เท่ากันรวมถึงพวก fatty acid ต่างๆด้วยงั้นรสชาติมันจะเป็นคนละคนละ type เลย
อ๋อ
ค่ะ
กาแฟของ Hillkoff Cafe รสชาติอร่อยจริงๆค่ะ
อาหาร ที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ล้วนมาจากผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนั่นแปลว่าธุรกิจทางการเกษตรอยู่ได้แน่นอน K-Farm Market วันนี้นำเสนอเรื่องราวของกาแฟอย่างครบวงจรและที่สำคัญเรานำเสนอเรื่องราวของกาแฟผ่านผู้ปฏิบัติจริงและอยู่ในอาณาจักร Hillkoff ซึ่งจะเป็นต้นแบบให้กับท่านผู้ชมที่ติดตามรายการของเราได้ K-Farm Market วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ชม ที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการของเราท่านสนใจผลิตภัณฑ์ใดสามารถติดต่อผ่าน คิว อาร์ Code และเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ศุกร์หน้า เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ เคฟาร์มขอขอบคุณลวดเชื่อมยาวาต้า เอช ไอ พี Biotech เอ ที เค แบรนด์ไทยที่คนไทยเลือกใช้ ปุ๋ยอินทรีย์ทับทิมทองผลิตโดยปุ๋ยอินทรีย์แม่โจ้การเกษตรโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก ห้า ห้า เจ็ด สอง เอเชียทิกสุขภัณฑ์เพื่อความสุขสำหรับคุณโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก ห้า หก สอง หนึ่ง แปด หก แปด หก อัลเฟกนวัตกรรมเพื่อการเลี้ยงโคเนื้อและโคนมโทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด บี เค Acne คู่หูสู้สิว บี เค เป็นผู้นำนวัตกรรมเพื่อสร้างความมั่นใจอย่างไร้ขีดจำกัดสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น บี เค Acne วางจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และร้านค้าทั่วไป ท่านสามารถติดตามเราผ่านช่องทางเพจดร.สุภชัยศรีล่าได้ทุกช่วงเวลา วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ K-Farm Market